มีดคุรุคา มีดเหน็บสวยๆ มีดเดินป่าสวยๆครับ ปอกเนี่ยทำจากผ้าออฟฟอร์ด เย็บมาดูสวยงามอย่างดีเลย ดูสวยงามดี แกะออกมาแบบนี้ ฟืด ตัวโครงสร้างใบมีดเป็นสแตนเลสสตีลครับ ความหนาตรงนี้นะ อยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่มิลลิเมตรนะครับ หนาที่สุดนะ สามถึงสี่ เมตร แล้วก็ไล่ระดับกันลงมา ความคมนี่คมดีมากๆ จิกเล็บ จึ๊ก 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 อยู่เลย คือจิกเล็บนี่อยู่เลย แล้วก็ตรงนี้ ด้ามตรงนี้ ด้ามจับตรงนี้เป็นไม้นะ ไม้แท้ๆนี่แหละ จับคือแบบประมาณนี้เลย ก็ขนาดนี้เลย ที่ผมกำลังจับให้ดู ดูสวยงามดีมากๆ ทรงคุรุขานะทุกคน นี่ ก็มีเขาก็จะยิงเลเซอร์อะไรของเขามา คือระบุมาแบบดูสวยเลย ราคาก็สวยงามมาก ไม่เกินสามใบแดงนะ สองใบแดงไปปลาย เอางี้ละกัน ส่วนเรื่องอาจจะมีค่าขนส่งก็นิดหน่อยแล้วแต่ใครเนาะ แต่ถ้าใครซื้อครั้งแรกอ่ะดีไม่ดีไม่กี่บาท ถ้าใครซื้อของใน TikTok ครั้งแรกยิ่งถูกเลย โอเค ใครสนใจไงผมปักในพิกัดให้นะเจ้าตัวนี้ครับ มีดคุรุขาของครับ